สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีหน้าที่ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด ถ้าเกิดมีความ เข้าใจในปัญหา มีความเข้าใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่หมายความว่ายอมรับ ตามบุญตามกรรมแต่มีเราเข้าใจใน สถานการณ์มีการเข้าใจในปัญหา แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับ โรคก็คือเข้าใจในปัญหาอันที่สองก็คือการ จากข้อที่หนึ่งก็คือมีการบริหารจัดการมีการบริหารจัดการ มีแผน เผชิญเหตุมีการ ระบบ ในการปฏิบัติ แก้ไขให้ถูกจุดรู้ปัญหาแก้ไข ให้ถูกจุดโดยการมีการบริหารจัดการ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องให้ ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง และเหตุผลที่จะต้องปฏิบัติ เพราะว่าการมีระบบ หรือแผนในการปฏิบัติตามแผนที่ ได้วางไว้ตามความ เป็นจริงตาม สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นจริงแก้ถูกจุด ก็ จะลดปัญหาลงไปหรือจะแก้ได้ในที่สุด
ฝากเป็นกำลังใจให้